FC ที่
ครับสวัสดีนะพี่น้อง
น่ารักทุกท่านเนาะ
ก็อยู่กับผมช่องในโพธิชาแนลใน FC ทุกท่านนะ
ตอนนี้เราก็จะ มาดูนะอีกทีเนาะ งานของทีมช่าง บ้านพี่แอน
ฮู้
นะ
บ้านหลังนี้เดี๋ยวก่อนไปบ้านพี่แอนแวะบ้านนี้ก่อนดีไหม
โอ้
รู้สึกว่าครัวบ้านนี้เขาจะแบบ
โอ้
เป็นครัวน็อคดาวน์
ยังสมัยเก่าอยู่นี่ สมัยตอน
อันนี้สูตรโบราณเลยนะเนี่ย
ถูกต้องสมัยตอนที่ผมไปไถ ไร่กับพ่อ อะไรแบบนี้เลย
นี่สูตรโบราณเลยนะเนี่ยอยู่บ้านผมก็ยังใช้อยู่
นอนอยู่
เขียง
ที่ไร่ เนาะ
ปูหลวง
ช่วงหนาวๆนี่โอ้แบบนี้
แบบนี้เลย โอ้โห
นั่นแหละสูตรโบราณให้ FC
สูตรโบราณของแท้เลยเนี่ยนะ
ถูกต้อง
อนุ
นะ
รักษ์ไว้บ่ลูก
โอ้โหดูนี่โบราณยิ่งกว่าอีก
โอ้โหนี่นะ
ทำอะไรนี่แม่
ครัวโบราณ
นี่คือทำอะไร
โอ้
แม่จะทอดปลา
แม่จะทอดปลาโอ
โหทอดปลา โอ้นั่น้ไง
เห็นไหมแต่ก่อนนี้เอาอิฐมานี่มัน
อีกสักพักอิฐกระแตก
ไม่เหมือนอย่างนี้
น่ะ
อันนี้มันดี คือฟืนใหญ่ก็ยัดได้น้อยก็ยัดได้ มันเลยสบาย
โอ้
หึ
โอ้ มาแล้วนะฮะโอ้โห
บ้านนะ โอ้โหบ้านเหรอเนี่ย
พ่อก็ว่าจะติดไปวันละก้อนสองก้อน
อ๋อ
ฮะไหน ติดอะไร
ติดอิฐนั่นแหละ
พ่อมาแล้ว
ท่อ4 อันเลยเหรอ
อ๋อ
กลัวมันเต็มลูก
โอ้โหกลัวมันเต็ม
กลัวมันเต็ม
เต็มง่ายถ้าไม่นั้น
จะขุดลงไป4 อันเลยนะ
จ้ะ
โอ้โห
4 อัน ถ้า
คำเดียวเลยพ่อว่า ขุดวันละน้อยละน้อยนะ
สุด ยอด นะ
ขุดตรงไหน
นี่ไม่เต็มง่ายนะ FC ทุกท่านเนาะ
ข้างล่าง
นี่ฝีมือช่างดำเนี่ยขุดมาแล้วนะครับนะ
โอ้ยโอ้ย
ขุดน้ำบ่อกอศาลานะฮะ
โอ้ย อย่าหาเรื่องเลยอย่าหาเรื่องเลยครับช่างพง
ใช่ไหม ขุดน้ำบ่อกอศาลาช่างดำมาแล้วขุดมาแล้วนะฮะ
ขุดแล้วน็อกไปเลยบอก
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
มันมีเดสไนนะพวกเจ้าคุยกันเลย <laughs> ขุดอะไรเนี่ย
จริง
ก็พ่อเขาขุดนั่นแหละเขาขุดสระนั่นแหละ
ก็ขุดน้ำบ่อกอศาลาเนี่ยช่างดำทำมาแล้ว
อ๋อนึกว่า
เรื่องแค่นี้นะจิ๊บจิ๊บ
จะขุดช่างดำ
<laughs> นะ
หมอก็สั่งอยู่ได้
วันนี้
อู้
ช่างพง
วันนี้มี
ฮะ
ไปหาหมอนะหมอตรวจแล้วบอกว่า 100% อยู่แต่ว่าห้ามไปขุดอีกนะถ้าน็อกแบบนี้ไปเลยนะ
โปรแกรมทำ
เออ
ก็เลยเขากลัวนะเรื่องขุดนะเขากลัว
มันใช้แรงเยอะได้ขุดนะ
โปรแกรมทำอะไรบ้าง
ช่างดำน็อกก็ขุดนี่แหละ
นั่นแหละ เขาบอกว่า
อ๋อโปรแกรมก็น่าจะมี
มาดูเลยอยู่ที่
หัวใจวายอยู่แต่ว่าห้าม
นี่แหละเชื่อม
บ้านที่สามแยกนะ
ทำหนัก เบาๆได้อยู่
อ้าวดับซ้ำ
ช่างดำ ขุดตักอ้าวดับซ้ำโอ
เอา กำลังคุยกับ FC มวนๆอยู่ดับ
้ โอ้
โอ
ยเนาะ
้
ขนาดกล้องก็ยังกลัวบอก
ยตายตาย ตายดับซ้ำ
รู้ไหม บ้านอยู่ที่สามแยกนะช่างดำขุดนี่แหละ
อืม อืม
อาการมันก็เลยกำเริบ
ขุดบ่อปลาว่าจะแจก
อืม
นะ
ลูกค้าโอ้ยล็อกก่อน
ขุด ตากฝนขุดอะไรโอ้โห
ตาก
นะขุดไปขุดมา นอกไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนจะพูดเหมือนจะจริงนะเนี่ย
ก็เลยกลัวเรื่องขุด
จริง
ขุดนี่เหรอ
เออเรื่องจริงนี่แหละ
ไอ ที่น็อกนี่คือขุดห้องน้ำเลยเหรอ
เออไม่ใช่ ขุดบ่อปลา
บ่อปลาเสร็จเลย
ขุดบ่อหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
3 วันน่ะขุดบ่อปลาน่ะเสร็จ
ขุดบ่อปลา
ไอ้ร่องข้างหน้าบ้านตรงไอ้
เออ เออ
ป้ายไอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยวจะเอา
อืม
ยาวๆน่ะ
มาสู่กินด้วย อะไรนะ ฟักทองอะไรนะมะอูบนะเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ฟักทองฟักทอง
ฟักทองนะเท่านี้แล้วนะ
อืม
ลุงนิ่มก็บอกว่าโอ้ยกินค่อยกินแล้วกินก่อนแล้วอร่อยมากฟักทองช่างดำนะ
อืม ไป
นี่นะ FC ก็
ช่างค่ะ
โอ้
ทรายก็มาแล้วนะฮะทุกท่าน
ทรายมาแล้วเนาะ ทรายมาแล้วนะนี่คือสาเหตุที่ทำบ้านหลังเพื่อน เพราะมันจะไม่มีพื้นที่วางทราย
ถูกต้อง
<laughs> นี่เฮ้ยอะไรกองแกงกองแกง
ฮึบ กระลองกองแกง นะฮะ FC กระลองกองแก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 งกอง
มาลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาเรามาแรงงับ
โอ้โห ล่าสุดนะฮะ ห้องน้ำบ้านพี่แอน
สวยงาม
ก็เนาะใกล้จะสำเร็จแล้วนะฮะ FC ทุกท่าน
ผมดูแล้วนะมันก็
นะ
ใช้งานได้แล้วล่ะ ไม่ต้องฉาบก็ได้เหมือนบ้านของแอดชิดนะ
เอาเหรอ จริงเหรอ
แต่ว่าบ้านพี่แอนเห็นว่าจะฉาบอยู่
โอ้ติดประตูหน้าต่างแล้วนะ FC
เอ้า ทำแล้วเหรอเมื่อคืนผม
โอ้
มาดูเมื่อคืนมันยังไอ้นี่อยู่
ฮะ
มาเช้านี้เขาใส่ไอ้นี่แล้ว
ใส่ประตูหน้าต่างแล้วนะ FC ทุกท่าน
อือหื อ อือหือ
โอ้กว้างมากเนาะ
กวงขวง
กว้างขวางนะ
ใช่ กวงขวงดีมากเลย
นี่ห้องน้ำก็
ใหญ่นะผมดูแล้วใหญ่
ใหญ่ นี่เข้าไปได้แล้วนะ
ห้องน้ำบ้านพี่แอนใหญ่มาก
โอ้
เหมาะกับการมา
โอ้ใหญ่จริงๆเนาะ
ใช่
ใหญ่จริงๆ
ในบรรดาห้องน้ำแถวนี้นี่แหละใหญ่สุด
ห้องน้ำพี่แอนเราใหญ่สุดเนาะ
ใช่ใหญ่สุดแล้วก็กว้างขวางแบบเหมือนห้องน้ำที่บ้านเราอะใหญ่ๆแบบนี้เลย
กว้างมากเลย
นะครับ แล้วก็มีช่องลมอะไรโอ้เรียบร้อยดีเนาะ อือหือ สวยงามและที่สำคัญท่อเยอะด้วยนะ เจ้านับดูท่อกี่ท่อ
ตรงนี้ก็ซิงค์ล้างจานไง
นี่ไง
ตรงนี้ก็จะทำเป็นประตูออก โอ้ใส่หน้าต่างเรียบร้อยนะฮะ
ตอนแรกเขาว่าจะใส่หน้าต่างตรงห้องน้ำผมว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตรงนี้ดีถูกต้อง
เป็นไงช่างพง
ดีใจด้วย ดีใจกับพี่แอนเนาะ
จะได้มาอยู่แล้วเนาะ
อืม ใช่
ผมก็จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ เวลาเขาไปศาลไปอะไรก็จะมีคนนอนนากันเยอะขึ้น
ถูกต้อง มีคนเฝ้าตรงนี้เนาะ
นะ มีคนนอนเฝ้าก็สบายใจ นะ
สวยจริงๆนะครับพี่น้อง
แต่สู้ฝั่งนี้ไม่ได้
สู้ฝั่งไหน
ฝั่งที่เราทำเนี่ยสวยกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ เนาะ
อ่ะสวยก็สวยนะฮะ
<laughs>
นี่บ้านที่มันได้ฉากเนาะมันทำอะไรมันก็ง่ายนะ
อืม
จริง
อืม
นะ เวลาการต่อออกไปอะไรมันจะเสมอกันเนาะ
อืม
ต่อไม่ยากนะฮะ
สวยงามจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อ นะห้องน้ำเอ้ยแต่ว่ากว้างขวางดีเนาะทำครัวทำอะไรก็สบายนะเนี่ย
อืม
อืม ชิวๆเลยเนี่ย
ใช่
ก็คือระบบน้ำระบบอะไรก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าบ้านของพี่แอนเนี่ย หลังจากทำแบบนี้แล้ว อันนี้คือยกไม่ได้เนาะ ยกไปไหนไม่ได้
ยกไปไหนไม่ได้
แต่อย่างนี้ อย่างนี้ก็เหมือนจะไม่ได้แล้วเนี่ย
ทุบ
อืม
โอ้ยจะยกไปไหน มันหมดแค่นี้แล้ว
ไม่ถ้ายกย้ายอีกรอบนี้ก็คือไม่ไปละ
โอ้จะย้ายไปไหนอีก
เบื่อ ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มี
นะ
สวยจริงๆ
อันนี้คือทำแบบถาวร คือไม่ได้เผื่อย้าย
ถูกต้อง
เผื่อยกนะ
ถาวรมากนะ
ถาวรใน FC
บ้านหลังนี้นะถือว่าโอ้โหสุดยอดนะความ คงทนความแน่นหนานะ
มันดูเหมือนรีสอร์ทเหมือนไอ้นี่เนาะเหมือนเป็นบ้านที่เขาเหมือนกันหลายๆหลังนะ
ใช่ใช่ใช่
มันลักษณะเหมือนกัน
ถือว่า คิด น่าจะเป็นบ้านตัวอย่างนะเนาะ
อืมใช่
เป็นบ้านตัวอย่างก็ได้นะ
ก็คือข้างในเป็นห้องนอนออกมาห้องน้ำห้องครัว
ห้องครัว
ครบ
ครบเซตนะ FC โอ้ดีใจกับพี่แอนเนาะโอเคครับ
อืม
คลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับพี่น้อง FC
ฝากไว้ตอนนี้ใน FC นะ ก็ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ทิพิทกินนะฮะ0927947526 นะครับผม สั่งไปในนามของนายโพธินะครับผมสวัสดีครับ
โอ้